สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีม
Space
Space the
the Territory นะครับ
Territory ครับ วันนี้พวกเราจะมาทำการสำรวจอวกาศด้วย Kerbal Space Program นะครับ ไปดูกันเลยครับ ภารกิจของเรานะครับ ที่เราคุยกันไว้นะครับ คือการที่เรา ไปสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลของดาวลูน่านะครับ
ดาวลูน่าเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันอยู่ในระยะที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากโลกเท่าไหร่นะครับ จาก Kerbal เคิร์บินเท่าไหร่ จากนั้นมันสามารถ ทำการ slingshot หรือทำการสร้างฐานอวกาศ แล้วก็เพื่อส่งยานอวกาศไปสำรวจในระยะที่ไกลๆได้นะครับ การสำรวจอวกาศในครั้งนี้ก็นับเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจ เปิดโลกนะครับ อวกาศ เพราะว่าเราสำรวจดาวลูน่าเสร็จปุ๊บเราอาจจะไปสำรวจดาวอานาธาของเรานะครับ เราได้ทำการออกแบบยานไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เสกยานนะครับ นาท่าหนึ่งของเราเข้ามานะครับ
และนี่ก็คือ ยานอวกาศของเรา นาท่าวันนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการของยานที่เราคิดไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวนะครับ เป็นโมดูลแบบ3คนนะครับ เราได้ทำการติดพาราชูตแล้วก็มีถังเชื้อเพลิงนะครับ ถังเชื้อเพลิงสำหรับการเคลื่อนที่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นถังเสริมนะครับจากนั้นก็จะมาท่อนนี้เป็นท่อนตัวนี้นะครับ ที่เราได้ทำ นี่ครับเป็นโลโคแมทจัมโบ้นะครับสำหรับการเดินทาง ไปยัง ลูน่าบนอวกาศครับ ส่วนท่อนล่างนะครับ จะเป็นท่อนที่สังเกตเป็นท่อนที่ใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าท่อนนี้จะต้อง หนีจากวงโคจรของโลกแล้วก็แรงดึงดูดของโลกครับทำให้มันต้องรับน้ำหนักไอ้พวกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีเชื้อเพลิงหลักอยู่ตรงนี้นะครับถังข้างใน แล้วก็มีเชื้อเพลิงรอบๆ แล้วก็มี booster ก็หลักการเวลาปล่อยนะครับสองตัวนี้คือมันจะปล่อยพร้อมกันนะครับ แล้วเชื้อเพลิงจากสองตัวนี้จะไหลเข้าสู่สองถังนี้ใช้เชื้อเพลิงทีละนิดนะครับ จากนั้นเชื้อเพลิงสองถังนี้ก็จะไหลเข้าสู่ถังกลางครับ สุดท้ายแล้วเชื้อเพลิงสองตัวนี้ก็จะหมดก่อนแต่สองตัวนี้ก็ยังคงอยู่แล้วจะสลัดสองตัวนี้ไป แล้วก็ยังเหลือสองตัวนี้แล้วค่อยๆสลัดจนเหลือ ตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยานของเรานะครับผม สำหรับการบินนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะยังบินไม่ได้นะครับ
อย่างที่บอกครับเราจะขึ้นมาตรงๆเพื่อสู้ปะทะกับ ตัว โฟมหรือตัว ที่ผมเปรียบเทียบเป็นโฟมให้ก็คือชั้นบรรยากาศเนี่ยตัวเนี้ยเราต้องหนีออกให้พ้น เราต้องผลักดันเพราะว่าอนุภาคของอากาศก็จะดันเรากลับมาเหมือนกันเพราะมีความหนาแน่นเราต้องดันมันกลับไปเหมือนกันเราจะมาสู้ทำให้แทงตัวท้ายเนี่ยผมจะมี booster มีการเปิดเชื้อเพลิงเยอะหน่อยนึง การ ครับขององศาดี
พร้อมแล้วนะครับแล้วก็นับถอยหลังกันเลยนะครับ ให้เกียรตินับเลยนะครับ นับนะครับ
3, 2, 1.
เป็นการนับถอยหลังที่เร็วมากเลยครับ ไปครับ
โอ้
ยานสั่น เห็นไหมครับตอนนี้ผมเปิด booster เพื่อให้มัน พุ่งขึ้นออกจากระยะโลกมากที่สุดที่จะทำได้นะครับ เชื้อเพลิงอย่างที่บอกครับว่า2ตัวนี้จะหมดก่อนเพราะ2ตัวนี้จะค่อยๆเผาผลาญแล้วก็ถ่ายเทส่วน2ตัวนี้ก็จะถูกถ่ายเทเข้าตรงกลาง เป็นการที่เรา ตอนนี้เรากำลังสู้กับแรงเสียดทาน มากเลยครับ แรงเสียดที่เกิดจากการที่มันขึ้นไปเราไปเสียดสีกับ ตัวชั้นบรรยากาศเองเหมือนกับเราขว้างไม้ ของเราไปทำให้จรวดเราต้อง มีแรงเสียดทานที่ คือต้องพุ่งไป มันขว้างไม้อยู่นะปึ๊บไปปัดกลับมา อันนี้ใช่ไหมครับถ้าเราขว้างด้วยความเร็วไม่แรงพอมันก็แค่ปัดขาสุดท้ายแล้วจะเหมือนกับชั้นบรรยากาศแล้วมีแรงดึงดูดโลกออกมาอีกไม้ตัวนี้ก็กลับมาถ้าปาด้วยความเร็วมันก็จะมีกระแสชั้นบรรยากาศของเราไปเชื้อเพลิงที่เพิ่มมาแล้วนะครับ เปิด booster ออกไป แล้วก็รอสองตัวนี้หมดแล้วเราถึงจะปล่อยออกไป ก็หมดแล้ว นี่บอกครับว่าเชื้อเพลิงของตัวนี้ถึงมันหมดแต่มันไม่ได้หมดเพราะว่าเชื้อเพลิงมันถ่าย
โอเคตอนนี้เราทำการจรวดเราที่หน้าจอ เติมเล็กน้อย ลดลงเราจะเล็กลงนะครับ ผมขอ ปิดเชื้อเพลิงเลยนะครับ ผมร่อนลงสวยๆเลย
ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนนะครับ
นี่ เราชุดตัวแรกเรากางแล้วนะครับ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้น่าจะสวยงามนะครับ โอ้ โอ้โห
เราชุดเราก็กางหมดแล้วนะครับ เหลือระยะประมาณ 8,000 9,000 ปรับความเร็วเหลือ 7 เดี๋ยวเราขอทำสเก็ตสักหน่อย
นี่นะครับยานของเราก็ลงจอดแล้วเรียบร้อยนะครับ การดูแลของการออกแบบ ระบบการสำรวจอวกาศลูน่าครั้งนี้นะครับ มันคือการที่เราควบคุมยานให้ดีให้มีประสิทธิภาพครับต้องรู้ว่าจุดไหนควรจะเผาผลาญจุดไหนควรจะสร้างอะไรจุดไหนที่ควรจะ สร้างวงโคจรจุดไหนที่ควรดับเครื่องยนต์อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าการออกแบบยานอวกาศที่ดีเนี่ยอันนี้ยานเราไหลใช่ไหมครับ อันนี้ยานเราไหลเพราะว่าเป็น
ไหลด้วยความเร็วโดยใส
ความเป็นเพราะว่ากลับมาเรื่องเดิมเพราะว่า ประสิทธิภาพของการออกแบบอวกาศเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เพียงแค่ตัวยานเท่านั้นอยู่ที่การควบคุมที่ดีและมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
ครับวันนี้พวกเราก็ ขอขอบคุณ
และกรรมการทุกท่านนะครับหวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับและหวังว่าผมจะได้ใช้ดาวลูน่าเป็นดาวที่ประดิษฐ์ครับไปดาวอื่นๆที่ไกลยิ่งขึ้นนะครับ แต่วันนี้ก็แค่นี้ครับ
นะครับบ๊ายบาย